กลับมาพบกับ Runstock TV แล้วครับ ผมนมออฟเหมือนเดิมครับ คราวนี้มารีวิวต่อเนื่อง
ใช่จากคราวที่แล้วเนาะถ้าคลิป
เนาะ
ก่อนหน้านี้เราถ่ายคลิปใน dyno ไปใช่ไหมเพราะตอนนั้นอะรถอะคือ
ครับ ใช่
ด้วยไทม์ไลน์ที่ลูกค้าให้เนาะก็มันบีบนิดนึงก็เราประกอบเท่าที่ รถจะประกอบวิ่งได้ใช่ไหมฮะแล้วก็เอาขึ้นไปจูนบน
ใช่ครับ
dyno ก่อนก็ ถ้า ก่อนหน้านี้ก็จะเห็นว่ามันใส่ล้อเดิมอยู่
ใช่แล้วก็เป็นอีกสีหนึ่งเลยเนาะ
อีกสีหนึ่งใช่แล้วก็ระบบเบรกอะไรเงี้ยก็ยังไม่ครบสูบ
ใช่
ก็ตอนนี้ จะส่งรถแล้วก็เดี๋ยวอีก1ชั่วโมงเนี่ยคันนี้จะโดนสไลด์ส่งไปที่สมุย
ครับ สมุย
ใช่ไหม ก็ คันนี้ก็เปลี่ยนจากรอบแรกไปเยอะพอสมควรนะเราจูนเก็บงานอะไรเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวมาดูว่า
ครับ อืม
ของมันมีอะไรแตกต่างเพิ่มเติมไปบ้างเนาะ
อืม ที่สำคัญเลยนะครับที่เห็นอย่างชัดๆเลยคือล้อหน้าหลังรันแม็ก
ครับ
ลาย wide spoke นะครับจับกับจานดิสเบรก
ใช่
Beringer และลูกค้า request มาเลยว่าสีล้อต้องเป็นสีเดียวกับ Beringer เนาะ
ก็ตัวเนี้ยก็เป็นล้อของ Runmax เนาะที่เราผลิตขายนะของ Softail เนี่ย
ครับ ใช่
ก็ราคาเริ่มต้นคู่หน้าหลังเนี่ย 80,000 บาทนะฮะก็มาพร้อมดุมมาพร้อมลูกปืน ABS ลูกปืนครบชุดเลยก็เสียบใส่ได้อย่าง
ครับ ใช่
ได้เลยเนาะ
ครับ
ก็อย่างอันเนี้ยลูกค้าสั่งสี custom พิเศษมาก็
อืม
อย่างที่นวมบอกก็คือเอาให้มัน match กับปั๊ม
ใช่
Beringer ไปเลย ก็ Beringer เองมันยังงงนะว่าเราเทียบสีมันมาได้ไงมันยังทักหาผมอยู่เนาะว่า
<laughs> จริงครับ
มัน impress ว่าเราทำได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย ก็
อืม
ไม่ยากเนาะเพราะบ้านเราเนี่ยคนทำ anodize เนี่ยมันมีเยอะนะในอุตสาหกรรมบ้านเรามันทำกัน
อืม
ไม่ยาก ตอนนี้ก็เป็นล้อ wide spoke เนาะ
ครับ
ที่เราขายอยู่
ดีไซน์ด้วยดีไซน์ใหม่ด้วย
ใช่
มีการไล่
ใช่มีโปรไฟล์ step ลดน้ำหนักแล้วอันนี้ก็เป็นเวอร์ชั่นสุดท้ายเวอร์ชั่นล่าสุดแล้ว
ครับ อืม ครับ
ที่เราขายในปี 2025 เนาะ
ใช่ครับ
ก็ <coughs> หลักๆที่ขายดีก็จะมีอยู่2ลายใช่ไหมนวมมี wide spoke กับมี 5 ก้าน
ห้า ห้าก้าน
5 ก้านนั้นก็อยู่ในรถนวม
ครับ
ก็น่าจะเคยเห็นกันแล้วหรือลองไปค้นดูรูปก็ได้ฮะ
อืม ครับ เพราะเราจริงๆเราขายไปกันหลายชุดเนาะ
ก็ เยอะเยอะ 20
แต่วันนี้มันส่งไปเราก็
ใช่คือ
อืม
อย่างล้อเนี่ยมันบางทีมันไม่ค่อยได้รีวิวเพราะว่า ต้องเอาไปกดยางบ้างอะไรบ้างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
กว่าจะประกอบแล้ว
ครับ
ด้วยส่วนตัวผมเวลาเราทำรถที่ Runstock เนี่ย ผมมักจะจูนด้วยยางเก่า
อ่า
ใช่ไหมแล้วตอนส่งรถเนี่ยเรากดยางใหม่ส่งลูกค้าเลยก็ เราก็เห็นใจลูกค้าใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ไม่ใช่ว่าเปลี่ยนยางมาใหม่แล้วเอาไปปั่น
ครับ
dyno อย่างเงี้ยมันก็น่าเกลียดเราก็พยายามจะจบงานก่อน
อืม
ให้ยางมันสภาพสมบูรณ์ที่สุด
อืม อืม
อย่างคันนี้จริงๆตัวรถอะอย่างที่บอกเนาะก่อนหน้านี้มันเป็นรถ0โล
ครับ
ใช่ไหม0โลเลยก็ยางทุกอย่างใหม่ก็ เราก็เลยกดยางเดิมมาใช้
ใช่ครับอืม
ลูกค้ายังไม่ได้เห็นรถเลยนะคันนี้
<laughs> จริง
ใช่ไหมเพราะว่าเหมือนว่าออกที่เชียงใหม่
จริง ครับอ๋อที่เชียงใหม่แล้วก็ส่งมาที่ร้านเราเลย
ออก ใช่
อืม
ก็ ข้างหน้าก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษเนาะก็
ครับ
จานก็เป็น Beringer
อ่า
อันนี้น่วมก็ใช้อยู่มัน จานเนี้ยจริงๆ Beringer เนี่ยมันดังพวก supermoto เนาะในยุโรปเนี่ยเป็นที่นิยมมากเพราะว่ามันน้ำหนักมันเบา
ครับ
แล้วเป็นจานหน้าเรียบ จะไม่เจอปัญหาว่าเรากดเบรกแล้วมันสะดุดขึ้นมือก้านเบรกดิ้นดึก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 
อ่าใช่ ครับครับ
เหมือนแบบ Rendor อะไรเงี้ยRendor
อ่า
เนี่ยจริงๆเราเป็น Authorized Dealer น่าจะเจ้าแรกในไทยเลยด้วยซ้ำแต่ว่าหลังๆอ่ะ ลูกค้านิยมเปลี่ยนปั๊มซิ่งใช่ไหมแต่ปั๊มซิ่งเนี่ยปัญหาคือผ้าเบรกมันเล็ก
อืม
ไอ้พวกผ้าเบรกเล็กๆเนี่ยเวลามันไปตกร่องแล้วอ่ะมันกินผ้าเบรก กินผ้าเบรกไม่พอฟิวเบรกตรงก้านเนี่ยมันน่ารำคาญเนาะ
ครับมันจะเหมือนให้หายมาให้หายมาเนาะ
หลังๆ ใช่มาหายจับไม่จับจับไม่จับเงี้ยแล้วแม่งน่ารำคาญมันไล่เบรกยาก
เออ ครับ
การใช้งานจริงมันไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่มันเหมาะกับปั๊มเดิม
อืม
ซะมากกว่าอย่างเงี้ยซึ่งเวลาเราขายเนี่ยเราก็จะอธิบายลูกค้าฟังถ้าลูกค้ารับได้
ครับ ว่ารับได้ไหม
ก็จบเราก็ขายให้ใช่แต่ว่าถ้ามาเซตที่เนี่ยเราก็จะคุยกันก่อนว่ามันจะเจอปัญหาเนาะ
อืม ใช่ อืม
บางคนบอกว่า จานซิ่งปั๊มซิ่งเป็นแบบนี้แหละ feel นี้แหละไอ้เหี้ยมึงมั่วถูกไหม
<laughs>
ซูเปอร์คาร์เบรกแม่งเบรกมันไม่ใช่ดิ้นดึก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 แบบนี้มึงปัญญาอ่อนแล้ว
ใช่ใช่ครับ อืม
ก็ เลือกของเนาะเราเลือกก็ให้ลูกค้าได้ใช้งานจริงได้ใช่ไหม feel
ครับ แต่เราจะพยายามคุยกับลูกค้าตลอดว่าความต้องการก่อนนะเนาะ
ใช่ ใช่ก็ มันเขาจ่ายมาแพงอ่ะมันควรจะได้ใช้งานเต็มรูปแบบใช่ไหม
ใช่ อืม
ก็ อีกจุดหนึ่งที่เปลี่ยนไปคันนี้ก็เหมือนลูกค้าเอาไป
ก็เต็มระบบเนาะ
wrap สีใช่ไหมฮะก็
<laughs> ก็ดูสวยดูซิ่งไปอีกแบบนะครับเนาะ
ใช่อันนี้เราก็สไลด์ไป
อืม
wrap ให้ลูกค้าเนาะลูกค้าสั่งงานไว้เราก็ยกใส่รถตู้ไป
ครับ อืม
ก็เก็บชุดสีมาแบบนี้อันนี้
ครับ
wrap ทั้งคันเลยเปลี่ยนสีทั้งคันเลยเนาะ
ครับ
ก็ค่อนข้างเนียน
แล้วพอดูเป็นโอเวอร์วิวก็มันลงตัวไปหมดเนาะคันเนี้ย
ใช่ใช่
ล้อมันก็ขับขึ้นมาให้เด่นขึ้นกว่าอีก
ใช่ก็
อืม
ของสติกเกอร์เหมือนเขาติดว่าฮักสติกเกอร์ใช่ไหม
ครับ
ถ้าเรื่องราคานี้เราไม่รู้เราไม่รู้ก็มีอะไรก็ติดต่อเขาได้เผื่องาน
เราไม่รู้ <laughs> เรา ก็คุย ครับ
wrap สีอะไรแบบนี้เนาะเพราะว่า
ใช่ เผื่อบางคนเบื่อสีเดิมละอย่างเงี้ยเนี่ย
ใช่ ก็ตัวรถก็ พวกระบบคลัตช์เบรกวันนั้น
ครับ
เนี่ยลองมาดูอีกทีก็ได้อะ
ครับ
ลองอ้อมมาดูนะตอนนี้เรา ติดจอ Apple CarPlay ไปอีกอันหนึ่งเนาะ
อืม ซึ่งจอตัวเนี้ยคนถามมาเยอะมากทาง
ใช่
Runstock ก็เร็วๆนี้เร็วๆนี้ดีกว่า
เร็วๆนี้ใช่เรากำลังจะได้ของ ก็เป็นจอ Apple CarPlay เนาะมัน เป็นทัชสกรีน
อืม
พวกสเปคมันทำอะไรได้บ้างก็ เดี๋ยวจะมีรีวิวแยกทำให้แล้วกันนะฮะก็จอมันมีหลาย option เนาะอย่างตัวนี้ มันติดกล้องหน้าหลังได้ใช่บันทึกตอนเราขับขี่ได้
กล้องหน้าหลัง ครับ มี GPS ด้วยเนาะ GPS ก็ sync กับ
ใช่
Apple CarPlay ได้
ใช่
อืม
ก็เป็นจอ touch screen เนาะ ถ้าพวกรถที่มันมีลำโพงมันก็น่าจะเหมาะกว่าเดิมใช่ไหมเพราะปกติ
ครับใช่ใช่
Low ST เนี่ย ไม่มีจอไม่มีเหี้ยอะไรเลยจะเร่งเสียงต้องแม่งมาเร่งในโทรศัพท์ซึ่งมันปัญญาอ่อนเนาะ
ต้องปรับมือถือ อันตราย อืม ครับแล้วผมว่าจอย่อนี้มันดีมันเร็ว มันไวอ่ะอืม
ใช่ใช่ใช่ไม่เหมือนจอถูกๆทั่วไปที่แบบสไลด์แล้วมันแหลกเนาะมันกระตุก
ครับ กระตุกกระตุกอืม ครับ
เราเปลี่ยนไปหมดคลัตช์เบรก
อืม การสะบัดแกก็ยังไป
อันนี้ก็ไปทำม่วงมาเนาะเป็น
ทำเป็นสีม่วง
GPR Stabilizer นะครับ
ครับ
ก็ของ Softail 23,000 บาท
ครับมีพร้อมส่ง
เรามีพร้อมส่ง เนาะก็ Runstock เป็นตัวแทนจำหน่ายอยู่นะฮะ โอเคท้ายก็ลองส่องดูล้อ
ครับ
อันนี้ก็
ล้อกับสวิงอาร์ม
สวิงอาร์มของเราสีดำ
สวยครับสีม่วง
ก็ลงตัว
อืม
รถดู clean ดูเรียบร้อยนะบางคนยังดูไม่ออกนึกว่าเป็นงาน powder coat แต่ว่าไม่ใช่นะ
อืม
เป็นงาน anodize ปกติแล้วล้อเราจะไม่ทำ powder coat เลยเพราะว่า ปัญหาของ powder coat เนี่ยเวลาเป็นงานประกอบแล้วอ่ะ
อ่า
มันมีความหนา ของชั้นสีเนาะมันจะทำให้ระยะดุมมันผิด ฉะนั้นงาน powder coat ในล้อเราไม่ทำเลยครับ ก็คร่าวๆรายละเอียดคันนี้ก็
คร่าว
ประมาณนี้เนาะก็เดี๋ยวจะเป็นคลิปสตาร์ทให้ดูเดี๋ยวเราจะให้ฟังเสียง
ๆครับ ครับ
คันนี้ก็ เราบอกไปต้นคลิปแล้วเป็น cam 485 Star Racing 30 30แต่ว่าคันนี้มันได้
ครับ บวกกับคอนี่โอ้โห อย่างวิ่ง
intake size ใหญ่นะฮะ เป็น 62 มิล
62
full set ของ HPI เนาะก็เสียงเนี่ยดังอ่ะมันดังแน่นอนอยู่แล้วจากท่อ HPI ใช่ไหมแต่พอเป็นลิ้นแต่งเนี่ยมันทำให้คันเร่งลื่นขึ้น
ครับ เปิดมาเปิดมา
ก็เปิดมาใช่ ก็จะกินน้ำมันกว่า
ครับแต่อย่างว่าเนาะมันคือคนจะขี่รถซิ่งต้องเข้าใจแหละ
เดิมนิดหน่อย ใช่ใช่ก็ แรงและประหยัดก็ไม่มีนะไม่มี
ไม่มีอยู่จริง
ขี้โม้อย่างนั้นนะ โอเคก็คร่าวๆคันนี้ประมาณนี้เดี๋ยวไปถ่ายข้างหน้ากันเดี๋ยวจะให้ลองให้ดูท่านั่งตำแหน่งนั่งตำแหน่งขี่
ครับ ได้ อืม
ชุดแฮนด์ที่เราจัดเนี่ย
ครับ
ว่าตัวอย่างประมาณน่วมประมาณผมเนี่ยนั่งแล้วมันจะทรงประมาณไหนเนาะก็เดี๋ยวไปดูกัน
อืม ครับ
ครับผม
เอาละครับ คันนี้ก็จบกันไปละ เต็มระบบ
โหแทบไม่มีอะไรให้เติมแล้วนะ
<laughs> และสวยมากด้วยสีม่วงมาพร้อมพายุ
มาพร้อมพายุกันเลยฝนตกชุ่มฉ่ำ
ครับ แล้วก็ขอบคุณเจ้าของด้วย มีโอกาสผมไปแน่นอนสมุยเนาะเราก็จะไปเที่ยวหาพี่แก
ครับ เนาะ โอ้อันนี้แสดงว่าไว้วางใจ
ไว้วางใจแล้ว
มากๆอ่ะที่ให้แต่งขนาดนี้
เราก็จะให้พี่เขาดูแลด้วยที่สมุย ขอบคุณมากๆนะครับเนาะเต็มระบบ
ครับ ฝากหาอะไรมาดูแลด้วย
ครับ ยินดีเลยครับแล้วก็เหมือนเดิม
<laughs> ครับ
Shopee Facebook
ใช่ครับแล้วก็เว็บไซต์
เว็บไซต์เนาะทักมาได้ตลอด
ใช่ครับ Runstock ทุกอย่างติดต่อได้ทุกช่องทาง
ครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ